สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องป้องปายมาพ้อกันอีกแล้ว มืดบ่คะ บ่มืดดอก มา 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 พามากินส้มตำคือเก่ามื้อนี้ เลิกงาน เพิ่งเลิกงานกลับมา โอ้ <laughs> เฮ็ดตำซั้ว ตำซั้วขนมจีน มีปลาทอด มีผัดต้นกระเทียมป่า นี่ เพิ่งได้ผัดแล้วตะกี้นี่พี่น้อง ผัดใส่แค่น้ำมันหอยหน่อยนึง ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ซอสคิกคุมาน ซอสคิกคุมานก็คือซอสอะไร ซอสที่คีโตสามารถทานได้ แต่ว่าอีนางบ่ได้กินคีโตแล้วพี่น้อง นี่แล้วก็ทอดปลากรอบๆ ปลา คือมื้อนี้ตอนแลงสิกินอิหยังบ่ได้คิดเมนูไว้ ก็เลยบ่ได้เอาปลาออกจากช่องฟรีซ เพิ่งเอาปลาออกจากช่องฟรีซ ใส่ไมโครเวฟให้มันละลายหน่อยนึง แล้วก็ล้างน้ำแล้วก็เอาไปทอดเลย มันก็เลยทรงเละๆ จักหน่อย <laughs> อากาศดีแฮงช่วงนี้ นะ ปลาแซลมอนรมควัน พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดเอง เพิ่งเลิกงานจากโรงงานปลา อีนางเฮ็ดงานโรงงานปลาเด้อพี่น้อง โรงงานปลาแซลมอน เลิกงานจากโรงงานปลาแซลมอนก็มากินปลาแซลมอน <laughs> มื้อนี้มีปลาสองกษัตริย์เลย โอ้ ตำขนมจีนพี่น้องค่ะ หิว หิวข้าว ลดน้ำหนักกินขนมจีนได้ ขนมจีนแคลอรี่น้อยกว่าเส้นอย่างอื่น น้อยกว่าวุ้นเส้นอีก ขนมจีนเนี่ย อยู่เด้ พรุ่งนี้วันศุกร์ เสาร์อาทิตย์อีนางกับพ่อใหญ่สิไปแคมปิ้งกัน สิเอารถบ้านนี่แหละ ไปทดลองแคมปิ้งเบิ่ง ผัดกระเทียมป่าบ่หืนบ่หยัง แซ่บ ปลานี่ก้างหลายๆ พี่น้อง แต่ว่าก้างมันอ่อน ขนมจีนก็เพิ่งต้ม ต้มห่อหนึ่งเลย เพราะว่าสิเอาไปกินเสาร์อาทิตย์นำ อร่อย มื้อนี้เฮ็ดงานม่วนอยู่ แซ่บ อากาศดีดีพี่น้อง อากาศดีครับ เข้าหน้าร้อนละ <laughs> คงจะบ่มีหิมะแล้วล่ะ บ่มีละ เข้าเดือนเมษาแล้วนี่ ล้อรถจะต้องได้เปลี่ยนแล้วพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่บอกว่า รออีกจักหน่อยก่อน เผื่อมันหนาว เผื่อมันหนาวอากาศติดลบแล้วฝนตกมาพื้นถนนมันสิเป็นน้ำแข็งว่าซั่นเด้ แต่ถ้าเกิดผู้ใดที่ใส่ล้อตะปูก็คือต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนเลย 1 เมษานี่เขาให้เปลี่ยนเลย แต่ถ้ารถใส่ล้อหน้าหนาวธรรมดาก็รอได้ บ่ต้องเปลี่ยน ยังบ่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ต้นกระเทียมป่าบ่ได้ไปเก็บเองดอก หมู่เก็บมาให้ <laughs> เฮ็ดงานบ่มีเวลาเข้าป่าเข้าดงกับเขาดอกพี่น้อง คันหมู่บ่เก็บมาให้กินก็บ่ได้กิน เห็ดคือกัน คันให้นั่งย่างเข้าป่าไปเก็บ ย่างเข้าป่าไปเก็บเห็ดเก็บอันนี้คนเดียวบ่ไปเด้อ ย้าน ย้าน อยากไปอยู่แต่ว่าต้องมีหมู่ไป ต้องมีคนพาไป บ่กล้าไปคนเดียว ตอนแรกอีนางคิดว่าเฮ็ดงานโรงงานปลานี่เนี่ยสิได้เอาปลาเศษปลามากินเด้พี่น้อง อย่างหัวปลาพุงปลาที่เขาปาดออกซี้นะ บ่แม่น บ่ได้ฟรีเด้ ต้องซื้อ ซื้อในราคาพนักงาน ตอนแรกอีนางคิดว่าพนักงานสามารถเอามากินได้ เอามากินฟรีอะนะ บ่ได้ ต้องซื้อ มื้อนี้ทอดปลาบ่ค่อยกรอบเลย ฟ้าว หิว แซลมอนดิบบ่ค่อยมักว่ะ แซลมอนสดเนาะ แล้วแซลมอนรมควันแบบนี้กินอยู่ กินแซลมอนดิบอีนางว่ามันแหยงๆ ไงไม่รู้ อิ่มแล้วพี่น้อง มื้อนี้เรือขนหินขนทรายกลับเข้าฝั่งเร็วเว้ย โอ้ อิ่ม เหลือชิ้นหนึ่ง บ่ไหวแล้ว ข้าวแลงกินตอน 4 โมง กินแล้วก็กินมื้อนี้จบแล้วก็บ่ได้กินหยังอีก นอกจากนมกับน้ำ อิ่มคักอยู่ คือสิอิ่มโดนอยู่ดอก กินหลายปานนี้ กินขนมจีนบักอย่างหลายเลย ปลานี่มันมันๆ ตั๊ว ทอดใส่เกลืออย่างเดียว ก้างมันหลาย แต่ว่าก้างมันบ่แข็งดอก ทอดกรอบๆ กินได้เบิด พอแล้ว อิ่ม ปลานี่ไปกินมื้ออื่น ทอดสามตัวพุ้น ไปเลยพี่น้อง ไปพักผ่อนก่อนสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะลงมาทำความสะอาดรถบ้าน พอดีจะขนของเข้า เตรียมไปแคมปิ้งกันเนาะค่ะเนาะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า